ถ่ายไปพูดเองเลย เพราะว่าตัวเองพูดไปแล้วไง อืม ไม่ใช่ว่าจะล้างๆเอามากินมาสัก เราต้องเอา
วิธีการล้างปลาที่ให้อาหารนะครับ สเตียรอยด์นะครับ มะกรูด มะนาว น้ำส้มสายชูนะครับ ซึ่งปลา ที่เลี้ยงตามบ้านนะครับ หรือว่าปลาที่เขาขายนะครับ เขาจะก็คือใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ เอามาไอ เกลือทิพย์นะครับ เกลือทิพย์นะครับ เกลือทิพย์ด้วยนะครับสี่อย่างนะครับ
ขยำรวมกันกับน้ำ
ขยำรวมกันกับน้ำนะครับ ก็คือปลา
มาแช่เอาไว้สักพักนึง
สัตว์เลี้ยง ไม่ใช่เท่าแต่ปลานะครับ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างมันจะ
แม่เขาเป็นคนสะอาดก็ว่าไป
ให้สารอาหาร เขาจะให้อาหารก็คือจะเป็นสารสเตียรอยด์นะครับ เพื่อมันเร่งการเจริญเติบโตเพื่อผลผลิตเชิงธุรกิจและมีรายได้มากขึ้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นร้านผักร้านอะไรแม่
ทุกอย่างนะครับ เขา ก็คือไม่คุณเห็นไหมผักไอสัตว์เลี้ยงที่มีแบรนด์ดังๆอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไก่
เขาก็ เขาก็เอาสารสเตียรอยด์เร่งนะครับ ให้
ยายก็ล้างกับน้ำส้มสายชูกับน้ำ
ให้มันจะ ให้ให้มันโตไวๆมีน้ำหนักนะครับ ก็คือเพื่อที่จะได้ขายนะครับ อ่า มันก็เป็นทุกที่เลยนะครับ เขาก็เลยวิธีการล้างนะครับ มันก็ถามว่ามันสะอาดไหมมันไม่ไม่สะมันมันจะเกลี้ยงมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน ฝังในเนื้อปลานะครับ อาหารที่กินนะครับ อ่า เกนี้ก็คือแม่เขาล้างนะครับ ด้วยน้ำส้มสายชู มะนาว มะกรูด แล้วก็ไอ้เกลือทิพย์นะครับ มีทั้งหมดสี่อย่างนะครับ ซึ่งก็ ส่วนตัวผมนะครับ ก็ กินกินไปเถอะ กินกินไปเถอะนะครับ สิ่งที่มันแย่กว่านี้นะครับ สิ่งที่มันแย่กว่านี้ก็คือไป น้ำตาลนะครับ ไปแดกน้ำตรงน้ำตาล พวกนี้มันแย่กว่ากินพวกสเตียรอยด์พวกนี้อีกนะครับ
กินอาหารที่สั่งมา
อ่า มันแย่กว่าสเตียรอยด์พวกนี้อีกนะครับ
อาหารที่เขาขายทั่วไปนั่นแหละ อันตราย
ซึ่งก็คืออะไรที่น่ากลัวก็น้ำตาลน่ากลัวพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็กินได้นะครับ นานๆทีกินนะครับ ไม่ใช่ว่ากินเป็นประจำนะครับ ไปบางคนไอ้มากลัวสเตียรอยสเตียรอยด์พวกนี้นะครับ แต่แดกไปแดกอะไรนะ ตอนเช้ามาซัดไอ้กาแฟนะครับ ใส่นม ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่ครีมนะครับ พอตอนเที่ยงปุ๊บทำงานก็แดกอาหารตามสั่งนะครับ ก็ซัดชานมไข่มุกอีกนะครับ ซึ่งก่อนนอนก็ซัดอีกนะครับ ซึ่งการที่กินน้ำตกน้ำตาลพวกนี้
กินอาหาร
มันน่ากลัวว่ากินพวกสเตียรอยด์นี้นะครับ
เอามาล้าง
อ่า นี่ก็คือปลาดุกข้างบ้านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการล้างนะครับ ก็คือ สัตว์เลี้ยงที่ให้อาหารนะครับ ซึ่ง
แม้แต่ไก่แม่ก็ล้างกับน้ำเกลือ
อาหารมันจะมีสเตียรอยด์นะครับ ถามว่ามันจะ มันจะก็คือสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันฝังอยู่ในเนื้อนะครับ อาหารนะครับ อ่า นี่แค่แค่ล้างนะครับ แค่นี้นะครับ ร้อยเลยนะครับ